สวัสดีครับกิจกรรม STEM ซับใต้แคมป์ ฐาน มัดย้อมนะครับผ้ามัดย้อม ตัวนี้เด็กๆจะทำผ้ามัดย้อมนะครับสีจากธรรมชาติ ถ้าสีธรรมชาติจะต้องต้มนะครับก็เลยประยุกต์เพราะว่าเวลามีน้อยก็จะใช้สี สังเคราะห์นะครับแล้วก็ ย้อมแบบเย็นจะสะดวกกว่านะครับ แต่ว่าตอนให้ความรู้จะเป็นความรู้เกี่ยวกับสี จากธรรมชาติว่าพืชอะไรให้สีอะไรนะครับ นี่อยู่ระหว่างการออกแบบ ตอนนี้มีคนจะแอบย้อมผมนะครับ
สีแล้วว่าบัว
คนนี้แม่ชอบดูนะครับเราต้องถ่ายเยอะๆ
อะไร
<laughs> คุณแม่ถ้าดู
มันเหมือน
คอมเมนต์เลยนะ
ไออะไรนะตุ๊กตา อะไรก็จะมีสีอื่นอยู่คือ
ชอบสีเขียวนะ
ไหนสีชมพูค่ะ โอ้ยเปียกเปียกมันคือสีแดงบัวเดินสีขาวไม่ได้
คุณแม่ข้าวหอมถ้าดูแล้ว <laughs> อะไรเลยยังไม่มาจ้ะยังไม่มาจ้ะ แม่ทำงานบ้างดิ
โอ้ยแม่หนูน่าจะไม่ทำงานหรอกแม่หนูน่าจะเข้ามานั่งดู
จริงอะ
แม่ไม่อยู่บ้าน
คนนี้กำลังเรียกหาแม่อยู่นะครับ
ตลกแท้
โอ้โอเคเอาแต่ภาพก็ได้
ตลกตัวเองอยู่ดูสภาพอะไรเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ย
นั่นสิ
สีน่าจะสวยแน่เลย ตรงนี้คิดว่าจะทำรูปอะไรครับ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้โอเคเรามาคนพบ ว้าวเสร็จแล้ว โอ้ก่อนเพื่อนเลย
อยากได้รูปหัวใจบ้าง
อ๋อปีนี้พี่เป่าข้างในพี่ <laughs> แล้วเป่าข้างนอก โอ้มัดย้อมนะครับกระบวนการก็คือเอาผ้ามามัดนะครับ ส่วนมากจะมั่วนะครับ ไม่รู้อะไร
แต่สีมันแบบ
ไอคนนี้ทำรูปหัวใจได้เนี่ยทำยังไงเนาะนี่
เออสิ วาดรูปหัวใจแล้วก็เอามือขยุมขยุมไป
ให้เป็นรูปอ๋อเคล็ดลับเคล็ดลับ ไปซื้อ10 บาทเลยครับพื้นที่สอง
คือว่าอ้อยเพื่อน
ทำหัวใจไปฝากคนหนึ่ง
เป็นสีฟ้าทำไมมัน
สวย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  หัวใจที่ออกแบบเองเนาะ โอเคโอ้วันนี้ปีนี้มาเป่าในห้องแอร์นะครับ <laughs> สุดยอดสุดยอด พอเราย้อมเสร็จแล้วเราก็จะมาเป่า ด้วยเครื่องเป่าผมนะครับปรับอุณหภูมิสูงนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นห้องแอร์นะครับที่เพราะช่วงนี้อากาศร้อน ช่วยหน่อยครับ ไปพื้นที่สองเลยครับ <laughs> ไม่รู้จะให้ใครทำให้ครูก็ได้ <laughs> อันนี้รูปอะไรสมมาตร วงปีป่ะ รูปอะไรคะ
รูปอันนี้มัน
โอเค เรามาตามติดชีวิต
สวย
อันนี้คือจากการมั่วมานะครับ
ใช่ไหม ให้นิดหน่อยครับ
นี่หน่อยลาย
ต้องคำนวณด้วยนะ
ผสมมา อ๋อคำนวณด้วย
คำนวณลวดลาย
หน้าตาคนนี้นะครับคำนวณลวดลายมาผมไม่เชื่อหรอกครับเห็นมันมั่วๆอยู่ โอ้พี่ใจดีมากเลยบริการรีดให้ด้วย อ๋อมีการแอบไปดูข้างนอกด้วยนะครับ ไรนา ปลูกอ้อยเหรอครับ ข้าวโพด
ส่วนใหญ่จะเป็นข้าวโพด
จ้ะ
แห้งแล้วพอแล้ว
ซูเปอร์โนวา
โอ้สวยมากโอ้ แรงบันดาลใจจากเมื่อวานโอ้
บิ๊กแบง
ไอเมื่อวานที่พี่เปิดเองภาพนี้เลยเนี่ย
ใช่
ชื่ออะไรผีเสื้อบอก butterfly
ใช่ Butterfly Effect
ไม่ใช่ butterfly มัวแล้ว พี่เริ่มกุ้มแล้ว <laughs> สอนอะไรไป อ่ะโชว์หน่อย อันนี้ภาพอะไร บิ๊กแบง อะไรอยู่นะอะไรอยู่อ้าวปั๊บหนึ่งสองสาม โอเคมีหลายผีเสื้อหลายปีกเลย พอเราเป่าเสร็จปั๊บเราก็จะมารีดนะครับเพื่อการแห้งเร็ว นะครับ ต่อร้อนไม่ต้องแรงมากนะครับ เป่า3 ชั่วโมงยังไม่แห้งนะครับ สวัสดีครับทุกคน